มาฟังทัศนะ ปรมาจารย์ศาสตราจารย์รุ่นพ่อ ที่เคยอยู่ในดงคอมเมนต์บ้างนะครับ ท่านได้ไปออกรายการดังรายการหนึ่งไม่ทราบเหมือนกันท่านบอกไว้ว่า ผมยืนยันผ่านสื่อสาธารณะรายการดังว่าพระทุศีลพระทรงศีลปะปนกันในเวลานี้สังคมอย่าคาดหวังให้คนอื่นๆดี แต่ลืมดูตัวเองแปลว่าอยากให้พระดีแต่ตัวเองเลวคนแบบนี้มีเยอะมากในสังคมตอแหลแลนผมเรียกศาลาโกหก คือพระชั่วหมดตัวเองดีคนเดียว พอผมตามสแกนส่องจนถึงครอบครัวคนที่ชอบด่าพระส่วนมากไม่เคยทำบุญทำทานทั้งเค็มทั้งเหนียวทั้งเคี่ยวทั้งเบี้ยว มักสกัดขัดใจขัดขวางที่เห็นคนทำบุญวิเคราะห์เชิงจิตวิทยามีปมด้อยติดตัว ตัวเองและครอบครัวเละเทะล้มเหลวชีวิตจริงไม่ได้ดังใจหวังมีลูกมีหลานก็ดุด่าว่ากล่าวตำหนิไม่ได้ผิดหวังกับคนในครอบครัวพ่อแม่รังแกฉันอะไรประมาณนี้ ชาวบ้านแบบที่เล่ามีมากปฏิบัติสักพักเรียนรู้พระธรรมวินัยเกิดอัตตาคิดว่าตนดีกว่าพระที่ดีเกินจับผิดพระบ้างคาดหวังพระบริสุทธิ์ผุดผ่องบ้างจะเอาให้พระเคร่ง ไม่ต้องฉันอาหารดื่มเดินทางอยู่ในกุฏิ นะไม่จับเงินไม่จับเงินไม่รับเงิน คลายพระพุทธรูปในโบสถ์ไม่ด่างพร้อยสะอาดหมดจดชักชวนคนเลิกทำบุญทำทานกับวัดอ้างพระรวยแล้ว ที่ไหนได้หลังไมค์มาบริจาคกับเหรียญนะมีมูลนิธิรับบริจาคอยู่พระที่ด่าพระแล้วเอาดีใส่ตัวเอาชั่วโยนใส่พระด้วยกันก็เห็นมาเยอะแยะจะปริปากเล่าหรือไม่ ถ้ารู้แบบผมรู้ใจ ไม่หนักแน่นอาจเลิกนับถือศาสนาไปเลยแต่ผมให้เหตุผลแยกแยะไม่เหมาภาพรวม ถ้าใครติดตามผมจะเล่าเสมอต้องวิจัย จึงค่อยทำบุญทำทานพระดียังมีมากกว่าสมี บอกตรง คนหรือพระมีด้านมืดด้านสว่างในจิตใจทุกนาทีไม่มีใครดีด้านเดียวหรือเลวล้วนๆตลอดไปทุกคนมีดีมีเลวในตัวคนทั่วไปต้องยอมรับและเข้าใจความเป็นจริงว่าวงการพระมีดีและเลวประปนกัน แต่ที่ดียังมีมากกว่าพระเองส่วนมากรู้กันดีใครพระดีใครพระเลว ยกตัวอย่างเอ่ยชื่อ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จประยุทธ์โตชาววัดวารามสาธุ แต่ครั้นจะให้สมมุติสงฆ์ทุกองค์เหมือนท่านยาก จึงเอาแค่พอเหมาะสมกลางๆไม่เลวมากซึ่งพระที่เดินสายกลางมีเยอะมากนับแสนแสนรูปอรัชชีมีน้อยไม่ใช่ไม่มีนี่คือความจริงแต่อรัชชีปากแข็งทุกรายไม่รับว่าผิดสื่อกว่าจะจับสมีได้แต่ละรายจึงไม่กระตุกกระตาก ผมแย้มพลายเตือนก็เคืองผมอีกไม่เข้าใจว่าผมห่วงคนทั่วไปจะเสื่อมศรัทธาผมพูดเต็มปากเต็มคำเพราะผมคือสายธรรมนุบำรุงตัวจริงแต่สายปกป้องไม่ใช่หน้าที่ไม่อยากยุ่งพระคือปุถุชนลูกชาวบ้านแค่เปลี่ยนเครื่องแบบแต่สภาพจิตใจแต่ละครอบครัวมีหิริโอตปะไม่เท่ากัน เมื่อส่วนมากยังเป็นปุถุชนแต่พยายามฝึกฝนตนยกระดับจิตให้หลุดพ้นจากความทุกข์เสน่ห์วัดวารามคือเป็นที่ชุมนุมสงฆ์ผู้พยายามต่อสู้เอาชนะกิเลสขัดเกลากิเลสขจัดขัดเกลาจิตใจ ได้มากได้น้อยแค่ไหนอย่าคาดหวังจากพระมาก ถามตัวเองด้วยดีพอหรือยังที่จะไปชี้หน้าด่าว่า ยัดเยียดปลักปลำ ใส่ร้ายพระเกินจริงผมพูดในรายการว่าพระมีผัวก็มีพระมีเมียก็มีสื่อใหญ่ให้รายชื่อมาแต่ไม่เผยจริงเท็จ แต่ไม่เผยจริงเท็จสื่อกำลังตรวจสอบเข้มข้นถามผมผมไม่รับรองไม่ยืนยันสักวันท่านทั้งหลายจะปรากฏด้วยกรรมของตนบอกสื่อใหญ่ว่าในวัดวารามรายชื่ออีแอบแอบจับผิดกุเรื่องเล่าเป็นตุเป็นตะ จนสื่อหลงเชื่อว่าจริงมีมากผมเองกลางๆไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ยืนยันว่าทราบชัดบอกใบ้ได้แค่นี้ใครเป็นสมีก็ระวังระมัดระวังเอาเองผมถึงย้ำเสมอผมเชื่อเทวดารักษาวัดและอารามพระรูปใดตั้งใจทำดีไม่ต้องเคร่งมากวันหนึ่งก็จะได้รับการยกย่องผลงานเชิงประจักษ์เองไม่ต้องสร้างภาพตบตาประชาชนคนสมัยนี้ชอบพระจริงชอบความจริงแต่ละรายรู้ตัวดีอย่าฝืนความจริงเมื่อมสและพศไม่ล้างบางสื่อก็จัดการ สึกพระแทนแค่นี้แหละ แต่กระนั้นผมก็ยืนยันว่าพระดีมีมากกว่าพระไม่ดีพระดีจึงต้องหารือกันเข้มงวดกวดขันสอดส่องเอาจริงเอาจังกิจของสงฆ์วินัยพระซึ่งพอทำได้ดีกว่าละหลวมช่วยกันระงับยับยั้งการตรวจสอบล่าสุดแววว่าทีมหมอผีกำลังตรวจสอบพระอายุพรรษามากมีตำแหน่งสูงมากด้วยตามที่มีผู้ร้องเรียนข้อหาปาราชิกข้อแรกเดิม 49 รายชื่อล่าสุดนับได้ 50 รายชื่อ ที่เป็นผู้เสียหาย ไม่ใช่ใครที่ไหนพระด้วยกันนั่นแหละ ผมถึงได้ระดมสมองเสนอแนวทางให้ใช้พระธรรมวินัยผสมผสานกฎหมายและระบบทะเบียนอาชญากรรมจัดการกรณีพระปาราชิกด้วยเครื่องมือทันสมัยผสมผสานเช่นอธิกรสมถะ7บวกทะเบียนอาชญากรรมจะได้ป้องปราบสมีทั้งหลายและแอบบวชอีกด้วย จะถึงขั้นให้เมืองไทยเป็นแบบพระมหายานในญี่ปุ่น บ้านเราเป็นพุทธศาสนานิกายเถรวาทเชื่อว่าพระที่ยังคงยืนหยัดรักษาศีล227 ข้อยังคงไม่ยอม แต่พวกเราต้องช่วยกันปกป้องและปราบปรามพระทุศีลรชีสมีทั้งหลายให้ทุเลาเบาบางออกไปจากวัดวารามหรืออย่างน้อยระมัดระวังตัวกันเข้มงวดขึ้น การกระจัดพระอรัชชีสววันชัยเตือนผมว่าระมัดระวังจะถูกพระเกลียดชังจำนวนมากเพราะไปทำให้คนเหล่านี้ผูกใจเจ็บผมหัวเราะไม่ตอบสววันชัยรู้จักผมน้อยไปนั่นคือศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัลนะ ผมต่อสู้กับพระอรัชชีมาหลายสนามลงมือเองก็มีให้คนรอบตัวรบแทนก็มากถ้าเป็นพระที่พอไปได้ผมก็ไม่ยุ่งนี่คือคำกล่าว ที่ท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัล ศาสตราจารย์ผู้ชำนาญทางด้านการพระศาสนาโดยตรงได้ให้ความคิดให้พวกเราได้ไป คบคิดต่อยอดก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณนะ